สวัสดีทุกท่านครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะสาธิตวิธีการเล่นแล้วก็การเข้าสู่เกม FANTOPY ฟุตบอลไทยลีกที่เรานั้นได้มีการพูดถึงกันมาหลายสัปดาห์แล้ววิธีการที่ติดปัญหาที่สุดเลยนะครับที่หลายคนถามมาก็คือว่ามันเปลี่ยนแผนยังไงวิธีการเป็นยังไงสมมุติว่าอยากจะเล่นระบบ 3-4-3 3-5-2 ทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้ทำไมมันเป็นแต่ 4-4-2 อย่างเดียวเลยผมมีวิธีการมาบอกกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าพร้อมแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เข้ามาร่วมสนุกในการเล่นเกมกับเรามี2วิธีการนะครับวิธีการแรกก็คือคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิด LINE แล้วก็เปิดวิธีการสแกน QR code จากนั้นเนี่ยนะครับคุณก็สแกนเข้ามาได้เลยครับ ที่ QR code ขึ้นอยู่แล้วนะครับข้างล่างของผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับถ้าคุณไม่ใช้โทรศัพท์นะครับคุณเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็คือเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วคุณก็เข้ามาที่ URL นี้เลยครับก็จะเข้าสู่วิธีการอย่างที่ผมบอกสมัครยังไงก็ย้อนไปดูในคลิปของวิธีการการสมัครได้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับถ้าพร้อมแล้วเปลี่ยนแผนยังไงสำหรับคนที่จะเล่น Advanced อีกขั้นตอนหนึ่งก็ลองติดตามมาดูครับสำหรับวิธีการในการเปลี่ยนแผนการเล่นที่หลายคนเนี่ยงงนะครับว่าทำไมมันได้แค่แผน 4-4-2 อย่างเดียวเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับสมมุติเราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกเสมอ คุณก็เข้ามาที่หน้าจัดการทีม ซึ่งจะเป็นหน้าที่คุณนั้นจะมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนทีมเพื่อส่งในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์ ก็มาดูที่ผังผู้เล่นของเราครับระบบการเล่นนี่คือมาตรฐานเลย 4-4-2 ทุกคนสงสัยว่าทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้หรือมันเปลี่ยนยากจัง อ่ะสมมุติของผมเนี่ยนะครับเป็น 4-4-2 แบบนี้ผมต้องการจะเปลี่ยนเป็นระบบ 3-5-2 หรือว่า 3-4-3 มันทำได้ไหมหรือทำยังไงวิธีการทำแบบนี้ครับสมมุติว่าผมต้องการ เปลี่ยนนะครับให้เป็นหลัง 3 คุณก็กดมาเลยที่กองหลัง แล้วก็ กดเปลี่ยนตัวสำรองดูอีกครั้งนะครับกดที่กองหลังจริงๆกดคนไหนก็ได้ ผมกดที่พีรพัฒน์เล่นแบ็กซ้ายก็ได้หรือผมจะกดตรงกลางที่อภิวัตรง่วนลำหินก็ได้สมมติผมกดที่อภิวัตรผมจะเปลี่ยน อภิวัตรออก คราวนี้มันก็จะมีแผนมาให้แล้วครับ ว่าคุณต้องการเล่นหลัง3ใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันจะได้อยู่ทั้งหมดเห็นไหมครับ3แผนคือ3-5-2 แล้วก็3-4-3ซึ่งมันจะเปลี่ยนกับตัวสำรองที่เรามีอยู่ในนี้แหละ แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถไปในแผน 3-4-3 ได้ก็มีเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ตัวสำรองของเราเนี่ย มันดันไม่มีกองหน้า สมมุตินะครับ ถ้าเราจะเล่น กองหลังที่เยอะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีตัวสำรองที่เป็นกองหลังด้วยตอนนี้ของผมเนี่ยมีแต่กองกลางกับกองหน้าฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยณวันนี้ที่ผมจะเปลี่ยนผมจะเล่นได้แค่หลัง3กับหลัง4ซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นหลัง3อ่ะมากดเลยครับ เปลี่ยนหลัง3สมมุติเอาตูนเยสออกตูนเยสก็จะเป็นตัวสำรองซึ่งก็จะต้องเปลี่ยนกับ4ตัวที่ผมเลือกเอาไว้ด้านล่างคือพีรพงศ์กฤษณนนท์นพพลแล้วก็อาทิตย์บุตรจินดา อ่ะสมมุติผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็น352ผมก็ต้องเพิ่มกองกลางเข้าไปแล้วก็ถอดตูนเยสออก ใส่พีรพงศ์ กดว่าใช่ เปลี่ยนแล้วครับเป็น352อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่า จะเล่นเป็น343กองหน้ามี2คนแล้วใช่ไหมครับคุณก็ไปกดกองกลางคนไหนก็ได้ สมมติผมกดมาที่เควินอินเกรโซก็กดเปลี่ยนตัวสำรอง แผนมันก็บอกมาแล้วครับเนี่ยครับ442 352 2คน แล้วก็343ซึ่งผมจะเล่นหน้า3มีอาทิตย์บุตรจินดาอยู่ในผังตัวสำรองผมก็กดเปลี่ยน แล้วก็กดใช่ เนี่ยครับเปลี่ยนละเป็น343ถ้าเกิดว่าจะกลับไปเป็นหลัง4เหมือนเดิมนะครับเป็น442วิธีการผมก็ต้องเปลี่ยน ที่กองหน้ากับกองหลังเพราะว่ากองกลางมีอยู่แล้ว ผมก็กดเลยครับที่กองหน้า แล้วก็กดเปลี่ยนตัวสำรอง442ได้แค่คนเดียว ก็คือ อันเดสตูเยสผมก็กดเลย แล้วก็กดใช่ เปลี่ยนมาแล้วครับเป็น442เหมือนเดิมก็คงจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนแผนมันมีกี่รูปแบบซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยครับถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนมาเปิดคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยครับ เอาละครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะทำความเข้าใจเกมไปพร้อมๆกันนะครับผมก็เพิ่งจะเรียนรู้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายโหมดที่อยากจะมาแนะนำกันโดยเฉพาะในโหมดของการ battle ยิงจุดโทษแข่งกันอันนี้ก็สนุกแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นเกมแบบนี้ให้มันชินไปก่อนแล้วก็จะมีโหมดในการเล่นเกมแบบ รับของรางวัลในช่วงระยะเวลาสั้นๆเช่น3เกมแล้วก็คิดผลการแข่งขันจากนั้นก็จะออกจากห้องลบห้องทิ้งไปเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาก็จะมีการชิงรางวัลนะครับขึ้นมามีทั้งแว่นตา มีทั้งเกม PlayStation ก็เดี๋ยวติดตามกันได้กับของรางวัลของทาง FANTOPY นะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วก็ดูบอลให้สนุกกับคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ